ใบเตยฉลองวันเกิดน้องเวทมนต์สองขวบแล้ว งานจัดแบบน่ารักและอบอุ่นมาก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆสำหรับครอบครัวของนักร้องสาว ใบเตยอาสยาม กับสามีหนุ่ม ดีเจแมนภัทรพล และหลังจากที่มีน้องเวทมนต์มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้แล้ว หนูน้อยยังมาเติมเต็มให้คำว่าครอบครัวสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ล่าสุดใบเตยอาสยามก็ได้จัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องเวทมนต์ที่มีอายุสองขวบแล้ว โดยงานถูกจัดแบบเรียบง่าย ที่มีเพียงคนในครอบครัวที่มาทานข้าวร่วมกันอย่างอบอุ่น พร้อมเป่าเค้กวันเกิดที่ถูกเนรมิตออกมาได้น่ารักที่สุด ทั้งนี้ใบเตยยังได้เขียนแคปชั่นถึงน้องเวทมนต์ไว้อีกว่า Happy Birthday to my at baby underscore เวทมนต์สองขวบแล้ว เป็นเด็กดีของทุกคนนะลูก รักลูกที่สุด ขอบคุณที่เกิดมาเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในชีวิตแม่ ซึ่งทางด้านดีเจแมนก็ได้เขียนไว้เช่นกันว่า Happy Birthday at baby underscore เวทมนต์ลมหายใจของพ่อ สองขวบแล้ว มีความสุขมากๆนะลูก พ่อกับแม่รักหนูที่สุด ขอบคุณภาพใบเตยอาสยาม ดีเจแมน น้องเวทมนต์ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ